นิทานนอนก่อนเรื่องชิงช้าสวรรค์ที่หยุดหมุน กลางเมืองเล็กๆมีสวนสนุกที่ใครๆก็รัก และสิ่งที่สูงที่สุดคือชิงช้าสวรรค์ยักษ์ที่หมุนช้าๆพาคนขึ้นไปแตะท้องฟ้า แต่จู่ๆวันหนึ่งชิงช้าสวรรค์ก็หยุดหมุน ไม่ใช่เพราะเสียแต่เพราะมันเศร้า ไม่มีใครมองฟ้าแล้วทุกคนมัวแต่ก้มมองจอ มันพูดเบาๆกับลม เจ้าของสวนสนุกพยายามซ่อมแต่ก็ไร้ผล จนกระทั่งมีนาเด็กหญิงตัวเล็กมายืนข้างล่างแล้วตะโกนขึ้นไป หนูยังอยากดูดาวกับคุณนะ ชิงช้าสวรรค์เงียบไปครู่หนึ่ง จากนั้นมันเริ่มหมุนอีกครั้งอย่างช้าๆ มีนาได้นั่งกระเช้าพร้อมรอยยิ้มกว้าง เธอมองดาวมองเมืองและโบกมือให้ดวงจันทร์ ตั้งแต่นั้นชิงช้าสวรรค์ไม่เคยหยุดอีกเลย เพราะแค่มีใครสักคนที่ยังเงยหน้ามองฟ้า นิทานนอนก่อนเรื่องสุนัขฮีโร่ผู้ชื่อว่าด่าง ด่าง เป็นสุนัขจรจัดตัวเล็กขนยุ่งไม่หล่อและไม่มีปลอกคอ แต่เขาชอบเดินดูแลตรอกซอกซอยเหมือนเป็นยามเฝ้าเมือง ชาวบ้านบางคนไล่บางคนให้อาหาร มีแค่น้องน้ำใสเด็กหญิงใจดีที่มักแบ่งขนมให้เสมอ วันหนึ่งขณะน้ำใสเล่นอยู่หน้าบ้านลูกบอลกลิ้งลงถนน เธอวิ่งตามโดยไม่เห็นรถที่กำลังมา ทันใดนั้นด่างพุ่งเข้าไปเห่าเสียงดังแล้วกระโดดชนน้ำใสให้พ้นทาง รถเบรกทันแต่ด่างล้มลง เจ็บ ทุกคนพากันวิ่งมาช่วยอุ้มเขา หมอบอกว่าโชคดีด่างแค่ฟกช้ำแต่กล้าหาญมาก หลังจากวันนั้นชาวบ้านช่วยกันสร้างบ้านเล็กๆให้อยู่ มีปลอกคอใหม่สะอาดพร้อมป้ายเขียนว่า ด่างสุนัขฮีโร่ของหมู่บ้าน และเขาก็ยังคงเห่าเฝ้าซอยด้วยหัวใจที่กล้ากว่าใคร นิทานนอนก่อนเรื่องนกฮูกผู้เฝ้าป่า ในป่าลึกอันเงียบสงบมีนกฮูกชื่อฮูกฮูกอาศัยอยู่บนต้นไม้สูงเขาเป็นนกฮูกฉลาดและชอบอ่านหนังสือวันหนึ่งสัตว์ในป่ามีปัญหาเพราะมีเสียงประหลาดดังตอนกลางคืนทำให้ทุกตัวนอนไม่หลับ ฮูกฮูกอาสาสืบหาต้นตอเขาบินเงียบๆยามค่ำคืนใช้หูฟังและตาสอดส่องจนพบว่ามีท่อนไม้ใหญ่หล่นสะโพรงของครอบครัวกระรอกเสียงที่ได้ยินคือลูกกระรอกร้องขอความช่วยเหลือ ฮูกฮูกรีบเรียกเพื่อนๆมาช่วยยกไม้ครอบครัวกระรอกปลอดภัยสัตว์ในป่าดีใจและยกย่องให้ฮูกฮูเป็นผู้เฝ้าป่า นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความฉลาดและใส่ใจผู้อื่นสามารถช่วยแก้ปัญหาให้ทุกคนได้อย่างสงบและสุขใจ นิทานนอนก่อนเรื่องผ้าห่มวิเศษของมิกิ มิกิเป็นเด็กน้อยขี้กลัวเขากลัวความมืดกลัวเสียงลมและกลัวฝันร้ายแต่ทุกคืนเขาจะมีผ้าห่มลายดาวผืนโปรดที่ยายเย็บให้ ผ้าห่มผืนนี้วิเศษนะ ยายบอก มันจะปกป้องหนูจากทุกอย่างที่น่ากลัว คืนหนึ่งฟ้าร้องลั่นลมพัดแรงมิกิกลัวจนตัวสั่นแต่เมื่อเขาดึงผ้าห่มมาคลุมตัวก็รู้สึกอุ่นใจเหมือนมียายอยู่ใกล้ๆเขาหลับสนิทและฝันดีทั้งคืน ตั้งแต่นั้นมามิกิไม่กลัวอีกเลยเพราะรู้ว่าความกล้าอยู่ในใจเขาและผ้าห่มลายดาวก็เป็นเหมือนพลังวิเศษที่ช่วยเตือนว่าเขาไม่เคยอยู่คนเดียว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความรักและความเชื่อใจคือผ้าห่มวิเศษที่ทำให้เรากล้าก้าวผ่านความกลัวได้เสมอ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ